กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผมอีโกกัสกิคนเดิมคนนี้สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาอะตอมิกซามูไรนะฮะไปลานประลองนั่นเองนะครับผมเพื่อไต่อันดับนะฮะตอนนี้อันดับของผมนะฮะอยู่ที่149ช่างไกลห่างและห่างไกลสั้นเหลือเกินนะฮะและก็เดี๋ยวเราจะไต่ rank ไปเรื่อยนะครับด้วยค่าพลังนะฮะอยู่ที่30เท่าไหร่วะ35 ล้านนะฮะดูซิว่าการเปลี่ยนตัวละครนะฮะจากตัวละครอย่างด้วงนะครับเปลี่ยนเป็นอะตอมิกซามูไรจะทำให้ทีมเราโหดมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะโอ้โห เดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะครับว่าเราจะไต่ rank โดยอะตอมิกได้ไปถึงไหนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเตรียมต่อสู้ครับสำหรับโซนิกนะฮะได้เปิด ultimate skill ก่อนนะครับของฝั่งผมอย่างแน่นอนโซนิกครับเตรียมตัวฝังสิงเงา ultimate skill ยัดเข้าไปนะฮะใส่ตัวละครอย่างยุงแดง ultimate skill เปิดสาดเข้าไปก่อนทีเข้าไป1,600,000ถือว่าเบาจะจัดยุงแดงแล้วโจมตีซ้ำแล้วกระบองเหล็กจังหวะนี้ครับ ultimate skill เปิดสาดเข้าไป4,700,000สาดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหเข้าไป12 ล้านแรงจัดๆตามด้วยอะตอมิกที่สั้นปาดเข้าไป9 ล้านโอ้โห18 ล้าน damage แล้วก็ซ้ำเข้าไปที่เดิมอีกหนึ่งที่แต่ว่าดวงนะฮะมีโล่นะครับที่ค่อนข้างอึดมากๆแล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งในเงา ultimate skill สวนกลับคืนมา4,300,000แต่โซนิกยังไม่ตายครับกระบองเหล็กปั่นเข้ามา1ที5 ล้านกระบองเหล็ก ultimate skill เปิดเข้ามา1ครั้งยังติดโล่หนักๆครับแล้วก็ซัดเข้ามา7,600,000ยังไงต่อครับอาชูราคาโบโตของคุณสายน้ำก็ ultimate skill เปิดเข้ามา1ที4,800,000ยังไงต่อฮะยุงแดงธรรมดาของผมฮะไล่โจมตีซัดเข้าไป ultimate skill จากตัวละครอย่างดวงซัดเข้ามา2,200,000ลงไปนอนแดนเรียบร้อยโจมตีธรรมดาจากจักรพรรดิเด็กและก็มีการนะฮะ buff กระหน่ำเข้ามา1ทีนะครับให้กับตัวละครอย่างกระบองเหล็กแล้วก็ตัวละครอย่าง ปู่บอมนั่นเองแต่ดวงยัดสวนกลับคืนมาปู่บอมยังไม่ตายครับ อาสวิงกลับเคลื่อนปาดเข้าไปจังหวะนี้ติดอันนั้นนะฮะติดฟอร์สเข้าไปนะครับสำหรับกระบองเหล็กกระบองเหล็กเปิดสาดเข้าไปหนึ่งที4,700,000สาดเข้าไปหนึ่งทีอีก15 ล้านแล้วอะตอมิกที่สั้นปาดเข้าไปจังหวะนี้แต่ยังติดโล่หนักๆแล้วก็ปาดซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบก็ยังติดโล่หนักๆยังไม่ตายคราวนี้ครับโซนิกฝั่งสีเงาปาดเข้ามา1,100,000นะฮะติดไม่ อันนั้นนะฮะติดต่อต้านนะครับแล้วกระบองเหล็กหมุนเปิดซ้ายเข้ามาเดี๋ยวที่ สาดเข้ามาหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งโอ้โหเข้ามา10 ล้านแต่ว่าตัวละครอย่างอะตอมยังไม่ตายอาชูล่าคาบุโตะซัดเข้ามา1,900,000โอ้โหลงไปนอนแดนเรียบร้อยกระบองเหล็กครับ ultimate skill เปิดซัดเข้าไปหนึ่งที4,600,000หมุนซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบหมุนซ้ำเข้าไปหนึ่งทีเข้าไป12 ล้านแต่ด้วงยังไม่ตายคราวนี้กระบองเหล็กหมุนสวนกลับคืนมา4,700,000แล้วหมุนซ้ำเข้ามาหนึ่งรอบ4,700,000กระบองเหล็กฟื้นจากความตายแล้วก็หมุนเข้าไป4,200,000อาชูล่าคาบุโตะครับ ultimate skill เปิดเข้าไปจังหวะนี้5 ล้านแล้วจังหวะสุดท้ายกระบองเหล็กจะเป็นยังไงล่ะซัดเข้าไป4 ล้านแล้วหมุนซัดเข้าไปหมุนซัดเข้าไปรอบนี้ชนะเป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้โหกว่าจะชนะให้ตายเธอ4 รอบ นี่นะฮะก็จะเป็นความโหดของอะตอมิกซามูไรนะครับที่ตัดเลือดนะฮะจริงๆนะครับ ulti นะฮะถ้าไม่เป็นอะตอมิกซามูไรนะครับ ulti อยู่ที่12ล้านแต่ตอนนี้ ulti เหลือแค่5ล้านนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้วงตัวเมื่อกี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยต่อนะครับสำหรับตัวละครคุณดาร์คเชลนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะใช้อะตอมิกนะฮะตัดนะครับผมในส่วนของตัวด้วงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าด้วงอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วจะเอาอะตอมิกไปตัดตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ตัดนะฮะยังไงก็มีสิทธิ์แพ้มากๆนะครับเพราะว่าคอผมเป็นคอปู่บอมด้วยแล้วก็คอของคุณดาร์คเชลบี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของคอเกริวกันชุบนั่นเองนะฮะยุงแดงและโจมตีซ้ำไปหนึ่งรอบครับแล้วก็บองเหล็กหมุนป่าเข้าไปหมุนซัดเข้าไปเดี๋ยวจีคราวนี้ครับอะตอมิกครับ ultimate skill ครับแต่ก่อนหน้านั้นปรากฏข้ามไปผมคิดว่าน่าจะแพ้เฮ้ยชนะเฉยครับท่านผู้ชม <laughs> ชนะเฉยชนะได้ไงวะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูย้อนหลังกันดีกว่านะครับว่าชนะได้ยังไงอ่ะเอาใหม่ฮะเมื่อกี้นะครับผมคิดว่าแพ้นะครับผมก็เลยออกมาก่อนโอเคครับสำหรับโซนิกครับฝังสิง ultimate skill ปาดเข้าไปก่อนหนึ่งที4,800,000หนึ่งแดงแล้วโจมตีซ้ำไปหนึ่งครั้งแล้วกระบองเหล็กจังหวะนี้เปิดปาดเข้าไปหนึ่งที5ล้านแล้วก็หมุนซัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งตามด้วยยุงแดงและโจมตีซ้ำไปหนึ่งทีแล้วครับแล้วจังหวะนี้อะตอมิกก็ปาดตัดอะตอมซัดเข้าไป10ล้านแล้วก็ซัดเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งทีโอ้โห ติดไม่ย่อท้อพิเศษกันเรียบร้อยนะครับ4ตัวนะฮะรวม5ตัวยุงแดงไปโซนิกฝังสิง ultimate skill ซัดเข้ามา2,500,000ยุงแดงและโจมตีซ้ำหนึ่งครั้งแล้วเกลิวกันชุบครับจังหวะนี้ครับ ultimate skill แรงโน้มถ่วงพิโรธปาดสัดเข้ามาหนึ่งทีฮะเพื่อ buff นะครับความแรงถึง 200% อยู่แดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วอาชูราคาบโตครับ ultimate skill ปาดเข้ามาโอ้โห3,700,000อยู่แดงไล่โจมตีซ้ำยังติดไม่ย่อท้อนะฮะไม่งั้น damage น่าจะพุ่งไปหมอกกันนี้แล้วตามด้วยหน้ากากวางครับร้องรำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจตัดเลือดไปหนึ่งครั้งยุงแดงปาดสัดเข้ามาใส่โซนิกแต่ยังติดโล่หนักๆตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีเข้าไป2,400,000ยังไงต่อครับอาชูราคาบโต ultimate skill เข้ามาจังหวะนี้3,700,000กระบองเหล็กหมุนซัดเข้ามา240,000แล้วหัวธรรมดานะฮะไม่มีลูกไฟใช้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับโปกบอมโจมตีธรรมดาไปหนึ่งทีอาชูราคาบโตครับ ultimate skill ปาดซัดเข้ามา5,500,000โอ้โหยังติดไม่ยอดท้อพิเศษอยู่อัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเคจังหวะนี้ซัดเข้าไป1,800,000แล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงา ultimate skill ในรอบที่2เปิดซัดเข้าไป1ทียังติดไม่ย่อท้อนะครับสำหรับยุงแดงกระบองเหล็กหมุนซัดเข้าไป1รอบกระบองเหล็กครับเตรียมตัวหมุนเปิดเข้าไป1ทีโอ้โห4,900,000ซัดเข้าไป1ทีติดไม่ย่อท้อเข้าไป3ถั่วแล้วตัดอะตอมจังหวะนี้ตัดอีก1ทีซัดเข้าไปใส่ตรงกลางและยังไงต่อฮะนิกฝังสิงเอาฮูเชลบีสวยกลับคืนมา3,200,000แต่ว่า damage ไม่แรงพอที่ทำให้ตัวละครกระบองเหล็กตายอยู่แดงและโจมตีซ้ำแต่ก็ยังไม่ตายอยู่เกลิวกันชุบครับแรงโน้มถ่วงพิโรธและลงไปนอนแดนเรียบร้อยสำหรับตัวละครอย่างกระบองเหล็กฝั่งผม แล้วตามด้วยตัวด้วงนะฮะ ultimate skill เปิดยัดเข้ามาหนึ่งทีปังเข้ามา6,100,000แรงจัดๆคราวนี้ครับร้องลำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจตบหน้าหนึ่งทีแล้วยุงแดงครับ ultimate skill ปาดเข้ามา เข้าไป6,400,000แต่ยังไม่ตายนะครับตามด้วยกระบองเหล็กฟื้นจากความตายซัดเข้ามา880,000หัวธรรมดานะฮะเพราะไม่มีลูกไฟใช้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งจี้อาสวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเค้กจังหวะนี้เข้าไป4,600,000ตายไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้อ๋อโซนิกนั่นเองครับด้วงสวนกลับคืนมา4,200,000แล้วโซนิกครับเต็มตัวฝั่งสีเงา ultimate skill สวนกลับคืนไปบ้างยานเข้าไป5,700,000ลงไปนอนแดนกระบองเหล็กหมุนสวนกลับคืนมา5,300,000กระบองเหล็กหมุนเปิดเข้าไปใส่ด้วงเข้าไป7 ล้านแล้วก็หมุนซัดเข้าไปอีก16 ล้านตามด้วยโจมตีธรรมดาปาดตัดอะตอมนะครับแล้วก็ตามด้วยไล่ ulti ซัดเข้าไปลงไปนอนแดนเรียบร้อยนะครับอาจูราคาโตครับ ultimate skill เปิดซัดเข้ามา1,200,000ถือว่าเบาจะจัดแล้วก็มีการเด้งเลือดจากโลนะฮะแล้วก็เด้งเลือดอีก 10% หน้ากากหวานครับร้องรำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจตัดโล่มา1จีกระบองเหล็กหมุนซัดเข้ามา800,000แล้วหมุนซัดเข้ามา1 ล้าน ซัดเข้ามาอีก6 ล้าน 5กระบองเหล็กครับจังหวะนี้ครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปแล้วก็หยัดใส่ด้วงหนึ่งทีหยัดใส่ด้วงอีกหนึ่งทียังติดไม่ย่อท้อพิเศษแล้วด้วงอาชูราคาโตจังหวะนี้ ultimate skill สวนกลับคืนมาเข้ามา3 ล้านแล้วกระบองเหล็กจังหวะนี้ครับ ultimate skill สวนกลับคืนมาแต่ติดโล่ไม่ย่อท้อพิเศษโอ้โหด้วงดีเกินแล้วตามด้วย ultimate skill เปิดซ้ายเข้ามา1ครั้งเข้ามา3 ล้านแต่กระบองเหล็กยังไม่ตายปกติกระบองเหล็กต้องตายแล้วนะครับผมตามด้วย ultimate skill ซัดเข้าไป6,700,000ซัดเข้าไป1ที5,200,000และเรียบร้อยชนะไปในรอบนี้นั่นเองนะฮะโหสุดจัดนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับไม่รู้จะชนะคุณวันได้หรือไม่นั่นเองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสู้ในรอบสุดท้ายนะฮะสู้กับคุณสตรักนะฮะสตริกสตรุกสตรุกนะฮะ <laughs> นะครับในคอเกริวกันชุมนะครับใน2รอบสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะมาฮะโซนิกของเราได้เปิดก่อนครับโซนิกเตรียมตัวฝั่งซีเงา ultimate skill เปิดเข้าไปนะครับใส่ตัวละครอย่างกะบองเหล็กเปิดสาดเข้าไป5 ล้าน damage ยุงแดงได้โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกระบองเหล็กครับเตรียมตัว ultimate skill เปิดซ้ายเข้าไป1ที4 ล้าน 6ซ้ำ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 เข้าไปอีก8 ล้าน 8ยุงแดงได้โจมตีซ้ำหนึ่งครั้งแล้วตามด้วยอะตอมิกซามูไรปาดสาดเข้าไป11 ล้านแล้วก็ปาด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 ใส่ตรงกลางอีกหนึ่งทีเข้าไป6 ล้านยุงแดงไล่โจมตีซ้ำหนึ่งครั้งครับแล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสิงเงา ultimate skill สวนกลับคืนมาบ้างเข้ามา2 ล้าน 8 แสนแต่ยังไม่เป็นไรให้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบ ตามด้วยกระบองเหล็กฟื้นคืนชีพมาครับผมปัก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 สาดเข้ามา16ล้าน damage แรงจัดๆกระบองเหล็กเปิดสาดเข้ามา1ทีสาดเข้าไป1ครั้ง13ล้าน damage ติดไม่ยอดทอพิเศษทุกตัวเรียบร้อยนะคะแถวหน้าของผมอาชูราคาโตของผมก็ของอีกฝ่ายนะครับ ultimate skill เปิดซัดเข้ามา1ทีเลิศ ulti ซัดเข้ามา1,800,000แล้วแรงโน้มถ่วงพิโรธสวนกลับคืนมา1,500,000ยุงแดงลงไปนอนแดนเรียบร้อยยุงแดงไล่สวนกลับคืนมาตามด้วยยุงแดงสาดเข้ามา1ที3,500,000โจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำยังกระท้อโลกเข้าไปอยู่โซนิกของผมครับเตรียมตัวฝั่งสีเงา ultimate skill เปิดเข้าไปจังหวะแรกอีกหนึ่งครั้งสาดเข้าไป5,900,000ยังไงต่อกระบองเหล็กหมุนจากความตื่นจากความตายแล้วหมุนซับเข้าไปหนึ่งรอบ ultimate skill เปิดซัดเข้าไปแล้วก็ สาดเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้โห แล้วตามด้วยโจมตีธรรมดาติดมายาทอและเลิศ ulti ซัดเข้าไปเลย ultimate skill ครับเข้าไป8,900,000นะฮะ โซนิกครับเตรียมตัวฝั่งซิง ultimate skill ซัดเข้ามา1ครั้งแล้วตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีคราวนี้ครับฟื้นจากความตายครับกระบองของไฟหมุนตัวกลับคืนมาครับ18ล้านแรงจัดๆแล้วก็เปิดซัดเข้ามาใส่อะตอมิกล่วงลงไปนอนแดนเรียบร้อยแล้วเราก็แพ้ไปในรอบนี้ครับท่านผู้ชมเราน่าจะได้มาเท่านี้นะฮะวันนี้นะครับโอ้โหจากอันดับที่140กว่านะฮะ149นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่83นะครับเดี๋ยวรอกลางเดือนนี้นะครับตัวละครเกริวกันชุบมาผมคิดว่าน่าจะ ดีกว่านี้ในระดับหนึ่งนะฮะ นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะฮะอีโกะคัตสึกิคนเดิมคนนี้นะครับเราก็พาตัวละครอย่างอะตอมิกซามูไรนะฮะมาใน rank Diamond นั่นเองนะครับขึ้นรางไปลองนะฮะตอนนี้อยู่อันดับที่80 กว่าแล้วนั่นเองครับสำหรับวันนี้อีโกะคัตสึกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ